นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มีตรงผมมีตรงผมมีตรงผมมีเอส
โอเค
กินเดี๋ยวเว้ยลองโภชนาการก่อนเว้ยตอนเนี้ย
เมื่อไหร่แรปเตอร์มันจะบีดเอาอะ
ขาดแล้ววะ
พี่ไม่เอาแรปเตอร์จริงเหรอพี่ไม่แคร์แรปเตอร์เหรอ
เอ้าโดดตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สูงเกินไปเปล่า
สูงเกินก็ไม่ได้หรอ
ไม่ได้อะ
โอ้โหเหี้ย
เดินมาตั้งไกล
เดินมาตั้งไกล
อ๋อ
ตัวอะไรกินไส้ซากอยู่น่ะเฮ้ยมีมี
ไหนไหนไหน
กินซากไอ้ที่เรากินเนี่ยน่ะ
ไปดิไปดิ
ถูดอนเหรอ
ถูดอนถูดอนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยโดนกูเนี่ยเฮ้ยมีสองตัว
กระโดดเองกระโดดเอง
กูโดดละ มับตาย
รอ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 ครับผม
คือดิคือดิมีตัวมีตัว
ไม่กลัวดีเลย
โดนกู
มันหนีไปแล้วว่ะ
เออดีไปแล้ว
ดูอะไรย้อนหลังไอ้นี้ดูมันดูย้อนหลังในประวัติอะไรอะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ติ๊กตอกไม่ได้
เห็นเต็มเต็มเลย
โหนใช่ไหมจะโหนนักใช่ไหม
โดนกูในที่สุดกูก็ได้ฆ่าไอ้เหี้ยเหี้ยโดนแค่ตัวเดียวแน่เลยวะ
กระโดด
เอาแม่งเลยสัตว์ มับ
หนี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 
ว้าว ว้าว
อะไรวะนะ
เหี้ยใหญ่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 เฮ้ยกูตกตายไปเนี่ย ตื่นเต้นตื่นเต้นโคตรมันมันบีดอยู่อะตัวดำแดงอะไรสักอย่าง เชี่ยไม่รู้ว่าโดดถึงวะเนี่ยตรงวะไหนดีวะ กะประมาณกัน ต้องประมาณนี้น่าจะโดน ปั๊บ
โดนไหมโดนไหน
โดนแต่แต่กูก็โดน
กูก็โดน
เฮ้ยมือเท้าสั่นเท้าสั่นเจ็บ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 โคตรอะ มาละ มับตายแรปเตอร์ตายไม่ตายนี่หว่าเกือบตาย
บีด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 
บีจัด
มันบีด
เดี๋ยวนั้นเน็ตกูหลุดไปเนี่ยที่มันกูมันทุกอย่างมันค้างหมดเลยวะ
ทำไมคนนิ่งกันหมดเลยวะ
เซิร์ฟรีเปล่า
เออ
เออวันเที่ยงคืนด้วย
มันรีตอนกูมาถึง
เซิร์ฟรี
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เซิร์ฟรี
โอ้โห
นี่คือเหตุผลที่ผมกินไม่ได้ถูกปะ
ใช่โอเคพิมพ์ไม่ได้สัตว์ชัดเลย
โอเคตอนนี้คือต้องออกใช่ปะ
ต้องออกออก
สมมติว่าถ้าถ้าเราอยู่บนต้นไม้เนี่ยมันจะอยู่บนต้นไม้อยู่เหมือนเดิมป่ะ
อยู่อยู่ อยู่มั้งแล้วมันจะหล่นลงมาข้างล่าง
โอเค
ถ้าพี่อยู่ตรงต้นไม้ที่มันไม่มีกิ่งนะ
บอกกูจะมาถึงมาถึงเซิร์ฟลี น่ารัก
ไม่เป็นไรคนเยอะตอนนี้
ไม่เป็นไร
คนเยอะโคตรไทยแลนด์โอเคดี
กำลัง
เจอกันครับทุกคนเดี๋ยวผมลง stream ใหม่แล้วเดี๋ยวไว้มา stream ใหม่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับผม ใครยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามเลยเด้อ ขอบคุณครับ